นี้ผมติ๊กนะครับวันนี้ผมจะมาเอ่อแชร์ประสบการณ์ในการใช้ Jhamaserumjhama ตัวนี้นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ผมใช้ครั้งแรกนะครับ ผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนหน้าหน้าผมอ่ะเอ่อเหมือนกับว่าโดโดนแดดเยอะทำงานกลางแดดเยอะทำให้แบบรู้สึกแบบผิวเนี่ยแห้งกร้านมาก แล้วก็ผิวคล้ำจนมาถึงแบบผมได้มาเจอตัวเนี้ยครับ เจอตัว Jhamaserumjhama เนี่ยครับทำให้ผมแบบ ใช้ครั้งแรกแล้วรู้สึกหน้าผมอะครับ มันรู้สึกว่าจากหน้าที่แห้งผิวที่หยาบนะครับทำให้แบบครั้งแรกรู้สึกมันนุ่มขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็พอใช้ได้แบบสักพักหนึ่งอะครับทำให้ผิวผมเนี่ยเฮ้ยมันกระจ่างใสขึ้นทำให้เวลาแบบว่าเรา ออกแดดหรือเราแบบ ออกงานอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าเวลาถ่ายรูปออกมา คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าหน้าเรากระจ่างใสขึ้นนะครับ เพราะว่าตัว Jhamaserumjhama เนี่ยมันช่วยช่วยให้สภาพผิวเราอ่ะ เอ่อชุ่มชื้นขึ้นทำให้เซลล์เซลล์ผิวที่เอ่อ ตายของเราเนี่ยสามารถทำให้แบบว่าเฮ้ยมัน มันมันทำให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้นทำให้เอ่อเสริมสร้างเซลล์ผิวขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆลองไปหาซื้อใช้ดูนะครับ Jhamaserumjhama เนี่ย ถามว่าเป็นเซรั่มที่ดีที่สุดไหมผมว่าณตอนนี้นะครับและเวลานี้ ตัวนี้ครับ เป็นเซรั่มที่สุดยอดที่สุดแล้วที่สามารถที่ทำให้ดูแลผิวหน้าทั้งคุณผู้ชาย